สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับCHAIDAYOFFนะครับรอบนี้ก็มีอีกหนึ่งทริปเป็นทริปสั้นๆนะครับเป็นทริปขี่มอเตอร์ไซค์ลงใต้ขี่ลงจังหวัดชุมพรนะครับระยะทางประมาณ350กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงระหว่างทางที่ลงไปเนี่ยก็จะมีด่านตรวจด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าว่าจะเจอกันทั้งหมดกี่ด่านเป็นด่านอะไรบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram CHAI_DayOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ตอนนี้เปิดแพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะครับ TikTok CHAIDAYOFF ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามก็ไปติดตามได้นะครับมีคนติดตามอยู่ 13,000 คนแล้วนะครับส่วนคลิปขี่มอไซค์ลงใต้เจอด่านกี่ด่านจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันดีกว่าไป กลับมาอีกรอบกับCHAIDAYOFF รอบนี้กำลังจะเดินทางไปทางใต้นะครับจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับออกเดินทางจากจังหวัดเพชรบุรีตอน 8 โมงตรงครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าเดินทางลงใต้ไปถึงชุมพรเนี่ยจะเจอด่านตรวจสักกี่ด่าน รอบนี้ก็ไม่ได้เดินทางไกลมากนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ5ชั่วโมงครับแล้วก็ระยะทางประมาณ350กิโลเมตรครับ ไปเดินทางกันต่อนะครับถึงอำเภอท่ายางแล้วครับยังอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอน 8:20 รอบนี้ก็สภาพอากาศดีนะครับขี่แบบชิลๆไม่ได้รีบครับ ความเร็วที่ใช้เนี่ยประมาณ100ถึง120ครับประมาณนี้ ช่วงจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถนนตรงท่ายางเนี่ยก็กว้างขวางดีครับ หลุดจากอำเภอท่ายางอีกนิดเดียวก็เข้าเขตชะอำแล้วครับ ไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ เติมปั๊มแถวชะอำนะครับก่อนที่จะเข้าบายพาสเติมไปทั้งหมด200 บาทนะครับรอบนี้ ตั้งแต่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ถึงปราณบุรีตอน 9:05 น.เดี๋ยวแวะหาอะไรกินที่แถวนี้เลยดีกว่า กินเป็นเมนูง่ายๆเลยข้าวกล่องแล้วก็เป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปออกเดินทางกันต่อดีกว่า เดินทางออกจากปั๊มที่ปราณบุรีมานิดเดียวก็เจอด่านเลยนะครับ อันนี้เป็นด่านแรกนะครับที่เจอ เป็นด่านตรวจวินัยจราจรเฉยๆนะครับ ส่วนมากที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้เรียกรถเล็กนะครับ ไปกันต่อครับ เดินทางกันต่อ ขี่มาอีกนิดเดียวเจอด่าน2แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขี่มาคันเดียวก็ไม่ค่อยโดนเพ่งเล็งด้วยครับ ไปกันต่อนะครับ เห็นท้องฟ้าไกลๆเนี่ยขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกเลย ไม่ผิดคาดนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำตกลงมาแล้วครับ ถึงบางสะพานตอน 10:30 ครับ เดินทางทางใต้เนี่ย เจอแดดสลับกับฝนเยอะมากๆเลย ตกลงมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้ตกลงมาเยอะด้วย ก็เลยหาศาลาพักก่อนครับ ไปเดินทางกันต่อนะครับ เลยบางสะพานมานิดนึงเนี่ยอากาศก็สดใสนะครับ มีแดดออก รอบนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมชุดกันฝนไปด้วยนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ตั้งแต่ประจวบมาเนี่ยยังไม่เจอด่าน3เลยนะครับ แต่จริงๆก็ดีแล้วครับที่ไม่เจอ อย่าไปพูดถึงนะครับ ถ้าพูดถึงจะเจอเลย ข้างหน้าที่เห็นเป็นไฟแวบๆนั่นใช่ด่านหรือเปล่า ไม่ใช่ด่านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สังเกตว่าเดินทางลงใต้เนี่ยมีอุบัติเหตุค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ฝนตกลงมาอีกแล้วครับ รอบนี้ตกลงมาหนักด้วยนะครับ ตอนแรกกะจะขี่ลุยเลยครับ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ ขอแวะปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้พักรถด้วย ฝนตกลงมาอีกแล้วครับ รอบนี้ตกไม่หยุดเลยนะครับ ตกแบบปล่อยๆนะครับ จนถึงชุมพรเลย ยังพอจะลุยได้ก็ลุยกันไปนะครับ จริงๆตัวเองไม่พร้อมเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมชุดกันฝนมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นรสชาติในการเดินทางครับ พอตกลงมาหนักๆก็หนาวเหมือนกันนะครับเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นด่านนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีคนที่ตรวจอะไรนะครับ ถึงแม้ว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่ได้เตรียมชุดกันฝนมาเนี่ย แต่ว่าอุปกรณ์กล้องก็ใส่ถุงพลาสติกมานะครับ เลยลุยฝนได้ ตอนนี้ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ชุมพรเลยดีกว่า ถึงจังหวัดชุมพรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนเที่ยง 15 นาทีครับ อันนี้ขี่ดูวิวในเมืองนิดนึงนะครับ บรรยากาศคึกคักแล้วก็คนเยอะครับ ของกินก็เยอะครับ ชัยก็ออกมาเดินหาอะไรกินนิดนึงนะครับ รอบนี้ ตรงนี้มีร้านอาหารเกาหลีด้วยนะครับ รอบนี้นอนค้างชุมพร1คืนครับ วันรุ่งขึ้นก็กลับเลย เป็นไงบ้างครับกับทริปเดินทางลงใต้ สรุปเจอด่านไปทั้งหมด 2 ด่านนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น เดินทางทั้งหมดประมาณ 500 กิโลเมตรครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ น้ำมันใช้ไป 200 บาทแค่นั้นครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ รอบนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ